สวย แมนรอจัดกำลังจะพี่กำลังจะเข้า
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยหลัง
แมนพี่รอ แมนเก็บสมองมาเยอะแมน
เกมมันดอมหน้าผม
เยี่ยมไม่น็อกได้เหรอ
เกมมันดอมเกม
โอ้ยเยอะจังเลยเหี้ย
ใกล้กูอ่ะมันก็โดนหน้าต่างเมื่อกี้พอดีอ่ะตัวเนี้ย
แมนมาแล้วแมนใต้ตึก สวย สวยอุ้ย ตัวใต้ตึกแมนนะกูนะกู เจ็บเจ็บเจ็บแมนโดนหัวโดนหัว สวยเพื่อนน็อกสามแล้ว เฮ้ยนะกูนะกูแมนชัวร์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 
เฮ้ย
แมนไหน ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตัวที่เอ้ย อุ้ย
เชี่ย
เชี่ยไม่น็อกได้ไงอ่ะ
แบบน็อกเฮ้ยซ้ายประตูซ้าย
เฮ้ยใจเย็น
เชี่ยโผล่ยังวะ
ไอ้เหี้ยมึงดูดิมิดเวียดนามแมนมิดเวียดนามอ่ะ MI เวียดนามเมดอินเวียดนาม
เอ อเมดอินเวียดนาม
ฮัลโหลกูต้องมาฟังตรงเนี้ย
เออเออเออ
โอ้ยสวยแมน
เฮ้ยเอาแต่วะ
ทำได้เปล่า สวยเพื่อนไปไปลง กลัวยิงไม่โดน เฮ้ย สวยแมน เอาดี
ไม่ต้องเล่น
เอาดิ เอาดิ
ไม่ต้อง
มาดิมาดิไฮไลท์
ซ้ำศพแมน
ชอบยิงเรา
สวยเพื่อน
79ไง
570
ตึกได้ตัวสาย เฮ้ยนี่ เหี้ย โอ้ย เออเอาดิเอาดิจักจุกนรกเปล่าไอ้สัตว์ เอาดิเป็นเหี้ยอะไร สวยเพื่อนเขาน็อกใช่ปะ
มันน็อกอ่ะมันน็อก ได้อยู่ ทุกวันทุกวัน แป๊บนึงแมน สวยสัตว์
ใช่เป็นตีมันหรือเปล่า เฮ้ยมีบักกี้มามีบักกี้มา
เอามึงหนีดิ
เขาเรียกว่า
ก็จะรั่ว
มาแมนตัว
ตัวครับ เฮ้ยมีคนเหรอ เอาเหี้ยอะไรวะ
ปาไฟ
แป๊บนึงรอ
ดาว
ตัวเฮ้ยเน็ตเด้งบันไดอีก ไปสัญญาณเตือน
ตาย
คนนั้นตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเหลือตัวคอซ่า
เฮ้ยตรงนู้นวิ่งเข้าเห็นปะ
ตายเลย ตัดนี้น้ำมันไฟ
จะมาวะ
มาแล้ว
X3 ชั้นวะ
โอเคกูปิด มาแล้ว ในบ้านยังมี โอ้โหเหี้ยไม่เห็นแม่ง
จบเลยปะ
ไม่ได้เล่นก่อนฝั่งข้ามล็อกอยู่ ชุบอยู่
รออยู่
เราตัดเลยชุบ
เฮ้ยระเบิด
เด็กลูกกูจะคานเลย อุ้ย
มาละหน้าบ้าน เพื่อฝัน
นี่ไงไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เจ็บมากเจ็บมาก
เจ็บมากเจ็บมาก
เอาดิ อุ้ยเออ